สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับนี่แหละค่ะอยู่บ้านก็เลยพาพี่น้องเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศดีๆก็เลยสิพาพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดสังขยาฟักทองค่ะลองอีกกันเด้อค่ะสาวเฉิ่มก็อยากเฮ็ดได้ฟักทองมาพุ่นน่ะงามงามพี่น้อง มื้อนี้น้อยแต่ฮักดีค่ะมาดูค่ะ พุ่นน่ะพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์เนื้ออันฟักทองที่มันที่สุดเลยเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งสีเนื้อฟักทองกันค่ะได้จะเสริมเอาซ่อนมาขวดกัน
กดอันไหนไว้ได้เถอะ
เอาสิเอาไหนไว้น้ำ
อันไหนออกไปเถอะ
นี่ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเขาก็สิเอาขวดใส่ออกก่อนนะคะขวดไหน ใส่ฟักทองนี่ออกก่อนฟักทองอันนี้รสชาติหอมหอมหอมเด้อพี่น้อง มาเสริมจะว่าอันพันธุ์น้อยๆนะคะหอมอีหลี กินมีเอกลักษณ์แบบฟักทองที่หอมที่สุดเลยเนื้อมันสั้น น้อยๆแล้วก็เป็นลาบค่ะคือที่แรกเสริมว่าสิแกะสลักนี่เนี่ยค่ะพี่น้องสิซื้อมาแกะสลัก มีแกะสลักไม่ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวสิลองเบิ้งน้อยนี่สิปอกเปลือกเด้อค่ะ นะเบิดหนึ่ง
ปอกให้ ปอกเปลือกไปเลยครับ
ปอกเปลือกได้เนี่ยพี่น้อง คิดอยากเลยค่ะคิดอยากเห็นบักอื้ออะไรก็คิดอยากแล้วเสริมกันเลยเอา ลองมาเห็ดก่อนสั่น สูตรง่ายๆจะเป็นออกมาแบบใดเนาะค่ะพี่น้องจะเสริมมาสิเกะสลักนี่ให้นายหูดำไปซื้อมีดมาให้เบิ่งลองเบิ่งดูค่ะมันแกะได้บ่เราไปซื้อมีดหน่อยมาบ่ถือนั่นนี่ค่ะ มาสิแกะสลักสู้พี่น้องเบิ่งมาย้อนวิชาเบิ่งตอนตะน้อยว่าซั่น มันก็แกะได้เยอะแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นมีดแกะสลัก แกะง่ายๆนี่แหละพี่น้อง ครูพาเฮ็ด เด้ค่ะเฮ็ดเป็นกีบเพิ่นเอิ้นดอกอัน ดอกหยังก็ละลืม บ่แม่นอันนี้ของนายหูดำเราไปซื้อมีดแกะสลักไม่เสริมผิดถ้ามีดแกะสลักมันก็เป็นงอๆแน่น่ะเธอแหลมๆยาวๆงอๆ
เห็นอยู่ มันบ่มีมีแต่แบบนี้แท้ เธอบ่เฮ็ดกีบซ้อนบ่
แกะทรงง่ายๆเบิ่งได้พี่น้องเสริมสิมันพอแกะได้ยกค่ะเดี๋ยวเสริมหน่วยเนี่ยค่ะแกะลวดลายนี่เธอทายพี่น้องเบิ่งเนี่ย แกะทรงง่ายๆแล้วค่ะเสริมจะเฮ็ดเป็นลายดอกไม้ให้เบิ่ง นี่ล่ะ แกะหน่วยหนึงแล้วก็ แกะยากแน่เพราะว่ามีด ด้วยมีดนะคะมีดแกะสลักมันจะเป็นน้อยๆงอๆหั่น อันนี้มันเป็นมีดน้อยซื่อๆนี่ค่ะเดี๋ยวเสริมแกะไปก่อนเด้อค่ะเสริมจะเอาให้เบิ่งค่ะ
ได้ชั้นหนึ่งนะครับ
นี่พี่น้องแล้วไปแล้วค่ะสั้นหนึ่งแล้วค่ะ นี่ได้มีดแกะสลักนี่พี่น้อง มีดแกะสลักมันก็เร็วก็นี่อยู่อันนี้เป็นมีดน้อยซื่อๆ กีบเพิ่นกับบ่ขมเป็นไรล่ะนี่ค่ะจะเฮ็ดจังซี่เด้อค่ะ
นี่
เห็นบ่พี่น้อง มันก็สิเลี้ยงกีบกันลงมาจังซี่ล่ะค่ะเรื่อยๆ คิดอยากเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งค่ะ ไปเห็นว่าแล้วก็คิดอยากเฮ็ดคือจังอันสมัยที่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนี่ย มันก็สิประมาณนี้แล้วค่ะ เอาก็ใส่จังซี่มาเลยเนี่ยพี่น้อง สมมุตินะคะเฮ็ดไปเป็นแถวเป็นแถวนี่แหละค่ะ
เฮ็ดเป็นแถวแถวลงไปเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับเบื้องลายเธอ
แกะยากแม่งมันมีแกะสลัก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวแกะกันครับ
เดี๋ยวจะเสริมจะแกะสู้เบิ้งนะค่ะได้แกะละ
เดี๋ยวเราจะได้เถอะใกล้แล้วปะ
ในเครื่องหน่วยแล้วค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เป็นลายประมาณนี้เด้อค่ะแต่ว่ากีบบ่คมแน่เพราะว่ามันบ่แม่นมีดแกะสลักเนาะค่ะ ที่จริงต้องเอามีดแกะสลักมันก็ค่อยคมแบบ กริบเลยกีบก็สิได้งาม นี่จะเสริมกับอัด ตามอัตลักษณ์ตามมันเลยนะคะ เป็นมีดหน่อยซื่อๆค่ะ ถ้ามันมีดแกะสลักดีๆมันจะคมกว่านี้ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งค่ะ เด้ แต่ว่ากีบเพิ่นก็สิประมาณนี้เด้อค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ให้พี่น้องเบิ่งกันเนี่ยเถอะ งามบ่เถอะ
งามเลยเธอเป็นรูปอยู่ดอก
งามแน่อยู่ค่ะนี่เด้อพี่น้อง
งามอยู่ครับ
แกะอีกกันนะค่ะแล้วอีกเครื่องนึง
อีกครึ่งหนึ่งไปครับ จะเรียกแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องก็ทีแล้วละค่ะ เป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวเสริมเอาให้เบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่เด้อค่ะเอากับแกะง่ายๆจังสิแต่ว่า อันนี้กีบบ่คมแน่คือเสริมเบ้าเด้อค่ะ มันบ่แม่นมีดแกะสลักเนาะค่ะเป็นมีดน้อยซื่อๆเนี่ย มีดแกะสลักเพิ่นจะกิมได้เลิกก็นี่เพิ่นจะเป็นงอๆยาวๆ เสริมก็อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนี่ยพอดีเห็นหน่วยบักอืองามๆพอดี หอมหอมบักอือพันเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวไหนไปปลูกน้ำกันค่ะ กีบบ่คมบ่ แต่ว่าก็สวยอยู่เนาะ พอละ นี่เด้อค่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่เด้อค่ะเดี๋ยว
โอ้งามอยู่เธอ
นี่สิประมาณนี้ค่ะให้พี่น้องเบิ่งนี่เถอะ เดี๋ยวฝีมือเสริมได้เนี่ยค่ะนี่ สิประมาณนี้เด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวเขาค่อยอันนั้นแล้วเขาก็สิมาอัน เดี๋ยวแกะฝาเพิ่นอีกกันค่ะหน่อยนึงเนาะพี่น้องแล้วเขาก็มาเฮ็ดน้ำสังขยาบัดเนี่ยค่ะ
ไปครับ มาครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องลองเฮ็ดอีกกันค่ะจะเสริมนะนี่เด้อค่ะก็จะใส่เป็นไข่ไก่กะทิแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะเพิ่นใส่นี่พี่น้องมาไข่สิใส่หาหน่วยเด้อค่ะหาฟอง ปึ๊บ นี่เธอเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่ กึบกึบ สอง สาม ไม่ออกกัน สี่ ห้า เราก็ใส่ไปเลยนะคะเราจะเสริมกับใส่เกลือนะคะเกลือนะครับบ่มีเราก็ใส่เกลือประมาณ นี่ค่ะ ช้อนหนึ่งหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่กะทิลงไปพร้อมกันเลยเด้อค่ะ กะทิสิใส่กระป๋องหนึ่งเลย
ต้องหน่อยนะเธอ
ป๋องหน่อยเด้อค่ะ ใส่กะทิ โอ้หลายอยู่ดิล่ะ หมดแล้วบ่เสียดายเนาะ
มันเลยเธอ จะได้เพิ่น
เอา หวานมัน
ก็แซ่บ
หวานมันค่อยแซ่บซั่น แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปพร้อมกันหมดเลย แล้วก็ตีนี่กันหน่อย
ตีไข่กันเถอะ
ตีไข่กันเด้อค่ะ ตีไข่ให้ละเอียดเนาะค่ะเพิ่นบอกให้ตีให้ละเอียดเลยตีให้ละเอียดแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณหน่อยนึง
ให้กะทิกับไข่เข้ากันเถอะ
ทิ้งไว้หน่อยนึงคันนั้นเพิ่นเกิดฟองเสีย เราก็ค่อยเอาอันอิหยังก็ล่ะ ตักฟองออกเพื่อความละเอียดของเนื้อเวลาเพิ่นเฮ็ดออกมา
แต่นี่แต่แซ่บแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นสิเอาไข่ใส่อีกบ่พี่น้อง
ไข่ใส่อีกนะเธอเห็นบ่
หาหน่วย
หกหน่วยซะเธอ
ให้เพิ่นแข็งๆ ไข่ใส่อีกเนาะหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับ ใส่เพิ่มหน่วยหนึ่งครับสองมาเถอะ
สองเลยค่ะ
ให้เพิ่นขึ้น
เป็นไข่ 7หน่วยเด้อค่ะ สรุปแล้วเป็นไข่7หน่วยกะทิ1กระป๋อง ตีไข่เรียบร้อยให้เพิ่นแบบละเอียดดีๆ
ตีไปเรื่อยๆครับ
ที่จริงเขาคิดว่ายากก็บ่ยากหลายเด้เนาะค่ะสังขยาฟักทองนี่ถ้าเสริมคิดว่าแต่ว่าเฮ็ดให้สวยเฮ็ดให้อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นผู้เพิ่นมืออาชีพเพิ่นก็สิเฮ็ดเนื้อไข่งาม หรือว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดสวยนั่นแหละเนาะเธอเนาะ
แม่น
อันนี้เราเฮ็ดกินแบบบ้านๆนะค่ะเห็นบักอื้อแล้วก็คิดอยากซื่อๆพี่น้องเสริมก็เลยสิพาพี่น้องเนี่ยมาเฮ็ดกินนำกันเนี่ยค่ะ ละเอียดดีระดับเนี่ยเอา
ไปครับ น้ำตาลใส่หลายบ่เธอ ใส่จากบวงเธอ
น้ำตาลกับว่าให้เราใส่กะทิกระป๋องหนึ่ง น้ำตาลนี่เราสิใส่ประมาณเดี๋ยวเด้อค่ะ อันนี้ครึ่งกิโลเนี่ย ถุงนี่
เราไม่ต้องใส่หวานอะไรก็ได้
แต่ว่าเราสิใส่อยู่ประมาณ นี่ล่ะ เอ้ยบ่แม่นอันนี้ น้ำตาลเนี่ยมัน1 กิโลเนาะเธอเนาะมันครึ่งกิโลบ่ถุง
ครึ่งโลเธอ
ซั่นเราก็ใส่ประมาณ ไอ้อิหยังก็ล่ะ
3ขีด 2ขีด
2 ขีดซะค่ะ200 กรัมเนาะค่ะ เพื่อความหวานหนุโอ๊ยน่าเห็นปะ ความเหนียวหนึบ
ละลายละลายน้ำตาลครับ
ละลายน้ำตาลก็ได้พี่น้องพุ่นนะน้ำตาลนี่ใส่ประมาณ2ขีดซะเนี่ยค่ะสมว่า200กรัม แต่ว่าอาจบ่ฮอดดอกสมว่า
ละลายกันเลยครับ
เนาะ สมละลายน้ำตาลก็ได้ค่ะหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง
ถ้าเสริมบอกผิดเด้อพี่น้องน้ำตาลน่ะถุงละโหลไปสั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ7ขีดก็ซ้ำว่าเราใส่น้ำตาลไป 3 ขีดนะคะ300กรัมเนาะ3ขีดเพิ่นเอิ้น300กรัมค่ะ300กรัมเกลือ1ช้อนเนาะค่ะเกลือ1ช้อนโต๊ะ
เป็น 3 ขีด
ไข่7หน่วยค่ะไข่7ฟอง ได้สีออกมางามแล้วบัดนี้พี่น้อง3ขีดก็พอละค่ะนี่สมว่าหวานล่ะ
ไปครับวันนี้กรอกมาเถอะ
บ่ได้ใส่น้ำตาลทรายเด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวสมสิทิ้งไว้เนี่ยค่ะสมสิทิ้งไว้ระยะหนึ่งแล้วสมสิเพิ่นขึ้นฟอดเด้อค่ะประมาณ5นาทีเนาะค่ะแล้วเราสิตักฟอดออกเด้อค่ะเพื่อความละเอียดของไข่เนาะค่ะ
แล้วเราก็ตัก
นี่พี่น้องเพิ่นก็ขึ้นฟอดจังซี่เนาะค่ะเราก็สิตักออก หมด ตักเพื่อความที่ว่าเพิ่นให้เพิ่นเนื้อละเอียดซั่นค่ะเพิ่นสิบ่เป็นฟอง
เนื้อจะบ่เป็นฟองเนาะบางเทื่อเนื้อจะเป็นฟองตรงกลางนะครับ
หมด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  หมดหมดหมด จริงๆเพิ่นตองพร้อมเด้ค่ะแต่ว่าเฮาก็สิบ่ตองเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องครับบ้านๆครับ
เสริมก็สิเฮ็ดจังซี่เลยค่ะเนี่ยคิดอยากซื่อๆก็เลยนึกได้ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดกะเทื่อพี่น้องเพิ่นยังหั่นบ่เคยเฮ็ดกะเอาสูตรง่ายๆคือเสริมนี่เลยเนี่ยค่ะปริมาณหรือว่าบ่จังซั่นเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็ซิมเอาเนาะพี่น้องว่าหวานหรือบ่หวานเนี่ยค่ะ
ตักเลยเถอะ
มาค่ะ
ใส่ครับ
สิได้ซื้อบักอื้ออีกเด้อเนี่ยเธอ
บ้าเลยใส่โลเลยเหรอ
เด้ซั่นก็นึ่งใส่นี่โลดนี่
หนึ่งใส่โลเลย เอาใส่กับเขาที่หลัง
หมุนเข้าเสร็จเนาะแล้วก็มาเฮ็ดเป็นสังขยาคือเก่า
สูสี
โอ้ แซ่บเนาะ อันนี้เป็นสีตุ่นๆปูรูขึ้นมาเลย อ๋อ พึบพึบพึบ
พอดีดอกเถอะฉันว่านะพอดี สองลูก
นะคนนี้กันไปนี่
โอ้พอดีอย่างนี้นะเลยจบครับ
เกือบค่ะ เอานึกว่าไม่สิเหลือหลายเนาะ ที่บ่แม่นเหลือเลยนี่
บ่เหลือเลยพอดี
พอดีเลยแหละ พอค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งแล้วค่ะบัดนี้
ปิดไปครับ
บ่ได้ปิด
มาปิดมาเถอะ
ไม่ปิด
มาครับพี่น้องลูกแรกครับ
โอเคค่ะ มือจะซึมสีสุกกัน มันเต็ม
ใส่ขาง
ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่
ใส่อีกหน่วยหนึ่งกันนะค่ะ
ไม่ได้อีกหนึ่งครับ ตรงนี้บ่ฮ้องครับใส่ลงเลย ฝาเพิ่นครับ
คึบ
ยึบ เรียบร้อยครับ
ห่อนนะเด้อ
นะครับ
ปิดกันค่ะ
ปิด
ปิดไว้เนาะค่ะพี่น้องแล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งอีกเนาะค่ะประมาณ คือ1 ชั่วโมงค่ะ
นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง
นี่เบิ่งดูค่ะ โอ้ งามแท้
ของแท้ตัวนี้เถอะ
ของแท้มือเนี่ยค่ะเบิ่งดูพี่น้อง ก็จะสุกแล้วค่ะอีกบึดนึงเนาะค่ะ
เริ่มจะแซ่บไปบัดนี้ดอกไม้แท้
ดอกไม้จะเสริมด้วยค่ะคุณนะ
นะครับ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งน้ำกันค่ะ โอ้ โอ้อันนั้นใส่นั้นเสริมแตกแน่เลยเนี่ย
อันนี้เริ่มแตกแล้วนะเถอะ แตกแล้วมันยัง
โอ้น้อยนี่ก็แตก
เพิ่นบ่ไหลเนี่ยนี่
พี่น้องพอแล้วค่ะ คุณน่ะงามบ่ค่ะนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งแน่คุณน่ะเชิญที่ฉันแกะสลักนะ
แต่แซ่บครับ
เพิ่นอันนั้นเนื้อเพิ่นน่ะค่ะบักอื้อเพิ่นผุดีเนาะค่ะคุณน่ะเพิ่นผุดี ดูค่ะ
ไปครับ
แต่ว่ากำลังงามเนาะเนื้อไข่เฮาก็เฮ็ดงามเหลือรสชาติได้ปะเนี่ยค่ะเสริมจะปิดแก๊สก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสุกแล้วล่ะเย็นจักหน่อยก่อนค่อยสิมาปาดสู่พี่น้องเบิ่งค่ะตอนนี้ยังร้อนอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาปาดสู่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง แต่แซ่บบ่ค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะพุ่นน่ะ งามนี่นะค่ะตัวนี้ พุ่นน่ะ สีสันสวยงามตัวเสริมแกะสลักเองค่ะเนี่ยอันนี้เนี่ยไข่เฮา แซ่บไปค่ะเดี๋ยวรอเป็นเย็นจักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมพาไปแกะเบิ่งค่ะ
พี่น้อง
พี่น้องเย็นแน่ละค่ะจับได้ละโอ้บ่ได้ปาดดอกเนี่ยเธอมาสิได้กินแบบนี้เลยนี่
แล้วไปซะหน่อยเถอะ
โอ้สวยแท้พี่น้องเบิ่งดูค่ะ งามงามเดี๋ยวเขามาเบิ่งเนื้อไหนก่อนเนาะค่ะบ่อยากจิกเป็นบ่อยากอันนี้เลยเนี่ย บ่อยากเอาออกเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งชิ้นหนึ่งกันโอ้เนื้อสวยพี่น้องเบิ่งค่ะ เสริมขออนุญาตวางไว้นี่คือเก่าแล้วค่ะนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนื้อเพิ่นค่ะเบิ่งข้างๆสิเนาะ
เนื้อเป็นสั้นดีครับ
นี่พี่น้องเนื้อสวยมากเลยค่ะเพียงแต่ว่าบักบวบเนี่ยโอ้บักบวบเส้นบักอื้อเนี่ยมันแตกลายเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมสีให้เบิ่งพูดน่ะ
เป็นไงเนี่ย
ลงตบมือเอาเธอซีมเดี๋ยวฉันปัดให้เธอซีมกัน มา
จับดีครับ
อ่อนได้ล่ะพี่น้องนี่นะท่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งแน่เด้อ ความงามของมะเขือค่ะความงามของฟักทองกับความงามของไข่พุ่นน่ะ ความละเอียดเนาะเธอเนาะคือว่างามอยู่เนาะเธอเนาะ
ผ่านอยู่รอบนี้ครับ
ทานอยู่ค่ะ ขอเขาเนี่ยเหรอ แซ่บแบบไม่ที่ตีเลยเนาะเหรอ
แม่นครับออกมันก็จะออกอันแบบ
หวานมันพอดี
หวานมันแล้วก็มีรสอันเค็มเกลือออกมานิดนึง
เกลือนิดนึงแซ่บเป็นบับเออ
แม่นครับขอรสครับมื้อนี้
เนี่ย สังขยาฟักทองสูตรสาวเฉิ่มค่ะแกะสลักเองพร้อมได้พี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะกสิขอเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพาพี่น้องดำเนินรายการมาจนค่ำเลยเนี่ยค่ะกะจังได้กับฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มแล้วกะครอบครัวนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ